ทุกคนวันนี้นะคะยีจะพาทุกคนมาทำไอศครีมโปรตีนอีกแล้ว วันนี้นะคะไอศครีมโปรตีนของยีจะเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราเตรียมน้ำหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรเหมือนเดิม ตามด้วยอะไร ใส่โปรตีนรสช็อกโกแลตลงไปหนึ่งสกู๊ปนี่นะคะนี่นะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความดาร์กช็อกลงไปนะคะ ใส่ cacao จ้า จากแบรนด์นี้นะจ๊ะ ช้อนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ลงไปสองช้อน นี่เลย ใส่ลงไป ใส่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการตีให้เข้ากัน ตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปเทลงแป้นพิมพ์กันเลย ยีได้ทำการเทลงแป้นพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟรีซและเอาไปกินระหว่างวันแบบไม่รู้สึกผิด ไอศครีมดาร์กช็อกโกแลตที่มีโปรตีนอยู่ในนี้ถึง สามสิบห้า กรัม อร่อยดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย